ตอนนี้เราจะพูดถึงการลบไทม์ไลน์บนไลน์นะคะสำหรับมือใหม่เช่นกันค่ะ ดิฉันทำวิดีโอสำหรับมือใหม่นะคะ ต่อไปเราจะทำการ ลบไทม์ไลน์ของเรานะคะ ไทม์ไลน์ที่เราเคย โพสต์ไป อาจจะนานมาแล้วที่เราต้องการจะลบออกนะคะเราก็เข้าไปที่ไลน์ แล้วก็ไปที่โปรไฟล์ของตัวเราเองนะคะ คลิกไปที่ตัวเราค่ะโปรไฟล์ส่วนตัว คลิกไปที่รูปของเราเอง แล้วพอไปตรงนั้นปุ๊บเนี่ยคลิกไปที่เนี่ยค่ะหลังคาบ้านหน้าหลัก นะคะ คลิกไปที่หน้าหลักเสร็จแล้วก็ไปเลือก ไทม์ไลน์ที่เราต้องการลบ ตกลงดิฉันต้องการที่จะลบ ไทม์ไลน์นี้ ดิฉันก็ กดไปที่ จะเห็นว่าเนี่ยค่ะทั้งหมด4ภาพ ก็คลิกไปตรงนั้น แตะไปตรงนั้นค่ะพอแตะไปปุ๊บเนี่ย ไทม์ไลน์ของเราก็จะขยายขึ้นมา พร้อมกับมีการแสดงความเห็นหรือว่าถูกใจของเพื่อนๆที่เคยแสดงความเห็นมา ทีนี้เราก็ด้านขวาบนสุดนะคะ จะมีปุ่ม จะมีให้เลือกอยู่2อย่างคือหลังคาบ้านกับจุดๆๆ3จุดเรียงกัน3จุดเนี่ยนะคะเราก็คลิกไปตรงนั้นค่ะ คลิกไปที่ปุ่มจุดๆๆ3จุดนี้นะคะแตะไปเลยแล้วก็จะมี pop-up ขึ้นมาว่า คุณต้องการที่จะแก้ไขโพสต์หรือว่าจะลบข้อความ ในกรณีนี้เราต้องการจะลบโพสต์นี้คือไทม์ไลน์เนี้ยเราจะไม่เอาละจะลบทิ้งไปเลยก็แตะไปที่ลบข้อความ แล้วก็จะมี pop-up ขึ้นมาอีกว่า หากคุณลบสิ่งนี้ความคิดเห็นของคุณจะถูกลบไปด้วย ดำเนินการต่อหรือไม่ หรือว่าจะยกเลิกดิฉันต้องการจะดำเนินการต่อก็เลยกดไปที่คำว่าลบ ไปเลยนะคะไทม์ไลน์นั้นก็จะลบ ทางไลน์ก็จะลบไทม์ไลน์ของเราทิ้งไป แค่นี้ค่ะสำหรับการลบไทม์ไลน์